รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เวลาเรามองเต็นท์ไปนะเรารู้สึกสบายตา เวลานอนในเต็นท์ก็สบายใจอะค่ะ
สบายกระเป๋าไหมครับ
ไม่สบายกระเป๋าค่ะ
คนที่ถึงแบรนด์ Springbar จะมีความภาคภูมิใจมากว่าเราคือ
ครับ
original ของแบรนด์
นะ
อันนี้เป็นเต็นท์ที่ลุงแจ็คนอนกับเรานะคะ
อ๋อนี่ฮะนี่นี่ลุงอ๋อลุงลุงแจ็คนอนนี่
ท่านนอนที่นี่ค่ะนี่คือเต็นท์ของลุงแจ็คที่นอน
หนึ่งครับเรื่องสี
เรื่องสี
เป็นสีเขียวที่เขียวทหารเนาะสองมีหน้าต่างเพิ่มขึ้น
ครับ หน้าต่าง
เรื่องของการระบายอากาศ
ใช้งานให้เป็นประโยชน์ครับ มาไทยทั้งทีเราก็ต้องใช้เยอะๆนะครับ สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ Rooftop เต็นท์ Full Camp กลับมาพบกับ Rare Camping กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันที่เก่งลันลักนะครับ กับงาน Springbar Offical Thailand ครั้งที่ สอง นะครับ ปีนี้จัดขึ้น by ยู เอส Camp ตะเกียงพาณิชย์พี่อู๊ดนั่นเองนะครับ แล้วก็บรรยากาศสนุกสนานครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ตลอดจนเรื่องราวของลุงแจ็ค แล้วก็เรื่องราวของเต็นท์ใหม่ บรรยากาศสนุกสนานมากครับ มีความสุขสำหรับใครที่รักชอบ Springbar โดยตรงนี้ งานนี้ห้ามพลาดครับ และครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ที่เรายังคงเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ เรื่องราวของครั้งที่สอง หรือเรื่องราวของบรรยากาศงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อดีกว่าครับ
มีตัวที่เป็นในส่วนของ Leisure Pod แต่อันนี้เองนะคะ
ครับผม
มันก็จะ
อ๋อเอ เอ อยู่เลยใช่ไหมครับเป็นสาม
ใช่ค่ะใช่
เอครับผม
อันนี้เองนะคะ อันนี้
อ๋อ เนี่ยนี่นี่คือ
อันนี้ก็อยู่ในในทีมเรา
น่าจะเป็นต้นแบบ Leisure Pod สมัยนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช้กันแบบ
ใช่ค่ะก็เป็นโลโก้เดียวกัน
โอ้โห โลโก้เดียวกัน
น่าโลโก้เดียวกัน เขาจะมีของเขาเป็นเซตอันนี้เลยอะค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ inner เขาในไอ้เขาเขาในตัวเลยพี่หรือว่าหรือว่า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ไอตัวนี้เป็น inner ในตัวค่ะ
อ๋อ ในตัวเพราะติด
ค่ะ มันสามารถต่อได้ค่ะ อย่าง Leisure Pod ตัวตัวใหม่อ่ะก็จะเป็นตัวที่เป็นต่อเข้าไปอะค่ะ
ต่อได้ ตัวบัตรตัวใหม่ ใช่ เหมือนติดเข้าไปเป็นตัวอ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือประกอบเป็นเป็นตัวของเขาเลย
จะถอดก็ได้ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เป็นโลโก้ สาม เอ อยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นแรก
โอ้
ๆ เลยค่ะ
ยคลาสสิกมากผมว่า
ค่ะ
เสน่ห์
เสน่ห์
หลายคนรู้จัก Springbar แต่พูดถึงเสน่ห์ของ Springbar วินเทจให้ฟังหน่อย
ค่ะ
สำหรับพี่
อย่าง Springbar Vintage เองเนี่ยเวลานั้นปั๊บอะเสน่ห์ของเขาอะก็คือสีแล้วก็ความคลาสสิก
ครับ
ค่ะ เวลาเรามองเต็นท์ไปนะเรารู้สึกสบายตา
สบายตา
เวลานอนในเต็นท์ก็สบายใจ หลับง่าย เย็นสบายอะค่ะ
สบายกระเป๋าไหมครับ
ไม่สบายกระเป๋าค่ะ
<laughs> อาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องกระเป๋าซะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแลกกันแลกกับแลกกับ
<laughs> ไม่สบายกระเป๋าค่ะ
ความรู้สึกเหล่านี้
ค่ะใช่ค่ะคือ
เนาะ หายากไหมอะครับ ถ้าแบบใครแบบสนใจแบบแนววินเทจแนวอะไรเงี้ยแบบ
Vintage อะเหรอคะถามว่าหายากไหม
ครับ
ยากมาก
ยากมากเป็นของล้ำค่า
ยากมากค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะเนาะเนาะ
คือบางทีมันมีของไม่มีเงิน เราก็ต้องหาซื้ออะค่ะ
บางทีมีเงินไม่มีจังหวะก็ไม่ได้เนาะเนาะ
นั่นแหละค่ะ ใช่บางทีมีเงินแล้ว
ครับ
เรายังหาซื้อไม่ได้เลยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ก็ถือว่าเป็น
ไม่มีคนขายให้เราบ้าง หรือว่าหาไม่ได้
เป็นเนื้อคู่มันต้องเป็นเนื้อคู่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ๆ อย่างอันเนี้ยกว่าจะได้มาแต่ละลังนะโอ้โฮ
เนาะเนาะอานะมัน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 นั่นยิ่งเรามองนะ
ค่ะ
มันมีความมันสวยงามแล้วเดี๋ยวบรรยากาศกลางคืนก็อีกแนวหนึ่งมันก็จะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
หลักๆพี่ลีเราไปดูของกลุ่มเนี่ยฮะเป็น
ค่ะ
แนวทางไหนบ้างเป็นกลุ่มรวมตัวส่วนใหญ่ไปเจอที่ไหนครับ
เราเองนะเราไม่ได้เล่นแค่เต็นท์ Springbar อย่างเดียว
ครับผมครับ อา
เราเป็น Vintage อะค่ะ เราก็เล่นทั้ง Coleman ด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลานั้นเราก็จะไปทั้งงาน Retro อา
งาน Retro
แล้วก็อย่างงานของตะเกียงพาณิชย์เนี่ยเราก็จะมาอยู่แล้วอย่าง Springbar เนี่ยเราก็จะมา
ตะกิอา ของพี่อู๊ดก็ Springbar ก็จะมีก็ถือว่าตามวาระไปแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
แต่หลักๆเข้าไปดูในกลุ่มไหนได้บ้างพี่ถ้าติดตาม
ใช่ๆเรา ก็จะมีในส่วนของ Springbar Vintage เนี่ยแหละค่ะ ไทยแลนด์
Springbar Vintage นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอ่าก็จะไปรู้จักพี่ๆก็ได้ อยากได้ความรู้หรือว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จังหวะดีๆ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในสมาชิก เพราะของพวกนี้มันคือเนื้อคู่นะพี่ลีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ได้ก็ถือมีความสุขอ่ะเดี๋ยวครั้งนี้มาแบบมีความสุขมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้างพี่ความรู้สึกแบบนักการมาร่วมงานครั้งนี้
ค่ะ
Official ทู
คือเรามานะ เรา หนึ่ง คือใจเราพร้อมมาอา
พอมา
แล้วเราก็อยากมาสนุกกัน มาเจอเพื่อน เพื่อน ๆพี่
อ๋อใช่
ๆ แล้วก็มาเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกัน
ครับผมอืม
มันก็จะคุยกันถูกคอ อย่างงี้ค่ะ คือชอบชอบในส่วนตัวเนี้ยค่ะ
อ่าอืมแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันมันมีความสุขนะอบอุ่น
บรรยากาศอบอุ่นน่ารักดีค่ะค่ะ
มีทั้งคุณผู้หลักผู้ใหญ่วัยรุ่นหนุ่มสาว
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆ
ใช่
เป็นครอบครัว Springbar เรื่องครอบครัวเรื่องของอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ความสัมพันธ์เพื่อนฝูงนี่สบายมาก เรารู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณทางกลุ่มกลุ่มพี่ๆเขาด้วยที่ให้เราไปดูสองสองเฟนกัน
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากพี่ลีสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่มีหนึ่งกิจกรรมครับ นี่ทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ยครับ
น้ำตาลสายไหมค่ะ
น้ำตาลสายไหม อืม
ใช่
เหมือนสำลีเลยใช่ไหมครับ
เหมือนสำลีเลยใช่ไหม
ตอนที่แบบมันเป็นฝอยๆเล็กๆอะมันเหมือนใยแมงมุมแต่พอกองกัน
อ๋อ มันเหมือนเวลาสไปเดอร์แมนยิงมุมจะยิงใหญ่ใช่ปะปิ้วปิ้วแล้วไงมันมันมันเขาไว้ทำอะไรอะครับ
แล้วพอมากองกัน
เนี่ยเขาไว้ทำอะไรอะ
เอาไปกิน
จริงเหรอ จริงจริงหรือเปล่า <laughs> เสียมาแล้ว
เวเวพอกอง
อันนี้หนูทำเองใช่ไหมครับ หนูทำเอง
เวลาเอ้ย
อ่ามามามา
เอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่หนูสนใจไหมคะอ่าสนใจไหมสนใจไหมเรียกอะไรคะ สายไหม สายไหมแต่คุณพ่อสายตลอดว่า <laughs> ล้อเล่น สายอาชีพสายอาชีพ อ่านี่นี่นี่เป็นกิจกรรมหนึ่งของเด็กๆอ่าหวานหวานหวาน เด็กๆครับ โดยโดย nature ของ Springbar ก็จะมีความเป็นครอบครัวด้วยแล้วก็จะมีน้องๆเด็กๆเนี่ยอันนี้ก็มาเป็นซุ้มเล็กๆวาดรูปวาดรูปเนี่ย ระบายสีเนาะระบายสีเนี่ยเนี่ยแต่ละเด็กๆเขาก็จะระบายสีกัน ไหนตะเกียงหนูสีอะไรครับ อ๋อ มีตะเกียงมีสีแล้วอ่ะโอ้นี่เต็นท์ของใครอะสวยจังเลย สีชมพูด้วยเนี่ยของหนูเต็นท์ละเต็นท์สีเขียว อันนี้ของคนอื่นแล้วของหนูล่ะคะเต็นท์สีเขียวอ๋อ อ๋อโอเคสวยก็เป็นหนึ่งกิจกรรมครับสำหรับเด็กๆอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในอีกหลายส่วนกันดีกว่าครับ ผมแอบอิจฉาเมื่อกี้คุยหลายๆคนแอบอิจฉาไปเดินเต็นท์วินเทจโอ้โห คุณปู่คุณย่าสี่ห้าสิบปีนะเต็นท์
ใช่ อันนั้นอันนั้นประวัติศาสตร์
ตั้งตั้งแต่โลโก้แบบ สาม เอ นะพี่กี้เนาะเป็นเรื่องราวมาเนี่ยคนไม่ได้มานี่น่าเสียดายเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ คือ มิสเตอร์แจ็คเนี่ยถึงกับอึ้ง
ถึงกับอึ้งอ่าอ่า
แล้วก็มีความรู้สึกว่า อุ้ยเต็นท์ตั้งแต่รุ่นพ่อเขาทำเนี่ย
ใช่
มันมาอยู่ในประเทศไทยได้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่ถือแบรนด์
ใช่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 รุ่นพ่ออา อ่าฮะ ไอตัวที่มีมุ้งอะนะที่ว่าโอ้โห
ใช่ คนที่ถือแบรนด์ Springbar จะมีความภาคภูมิใจมากว่าเราคือ
ครับ
original ของแบรนด์
นะอืมอลิชา
พอพวกเราได้ follow พี่อู๊ด
อืมอืม
ที่เป็นผู้นำเข้าอย่างเงี้ย
ผู้นำเข้าเป็นหัวหน้าเผ่าไปแล้ว
เราก็มีความรู้สึกว่า เราก็รู้สึกว่าเรายิ่งมั่นใจในศักยภาพของพี่อู๊ด
ครับผม ครับผมอ่า
ตะเกียงพาณิชย์
ได้แล้ว
อันนี้ต้องให้เครดิตตะเกียงพาณิชย์ค่ะ
เนาะเนาะ ยู เอส Camp ตะเกียงวันนี้ต้องให้เครดิตเลยครับแล้วก็แล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราก็เห็นมาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วเนาะที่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 ลุงเขามานะก็ทีมงานด้วยน่ารักน่ารักก็เป็นครั้งหนึ่งถือว่ามีความสุขกันไปสำหรับคนรักชอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
Springbar
ใช่ค่ะ
นะผมว่าเป็นความสุขที่เราต้องต้องช่วยกัน
ใช่
ส่งต่อ คนที่ยังไม่เคยเห็น Springbar อยากจะแอบป้ายยาหน่อยพี่เข้าไปดูในไหนได้พี่จิ
โอ้
เรื่องราว Springbar
ของเข้าไปในเพจยู
ครับผม
เอส ตะเกียงพาณิชย์ได้เลย
ยู เอส Camp ตะเกียงพาณิชย์
ใช่ค่ะแล้วถ้าอยากจะแบบว่าสัมผัสตัวจริง
หรือเข้าไปใน สปริงบาร์ใช่ไหม
สัมผัสตัวจริง พี่อู๊ดแกมีเต็นท์กางโชว์ไว้แล้วเว่ลาที่ใครซื้อแกก็
ใช
selected ในการกางสอนกาง
ถูกต้อง
ถือว่าได้ความรู้ แล้วก็ได้เห็นของจริง
ใช่
ถือว่าโอเคที่สุด
ได้
ส่วนใครที่ไม่สะดวกทางออนไลน์ก็โทรหาเพจ
ครับผม
แล้วก็ให้เพจเขาเอ่อวิดีโอคอลให้ดูก็ได้
อืม อืมอืม
คือช่องทางการซื้อถ้าเราได้ซื้อกับ Official เนี่ย พี่มั่นใจว่าเขาดูแลเราเต็มที่
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็
เขาดูแลเราเต็มที่
แล้วก็ user ผมว่านี่คือส่วนหนึ่งนะครับสามร้อยหลังนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ที่มาคือส่วนหนึ่งบ้านเราเมืองไทยเยอะกว่านี้มากแต่ว่าครั้งนี้สามร้อยหลังมันเป็นปรากฏการณ์มันเป็นคำตอบที่บอกอยู่แล้วว่านี่แหละ
ใช่ ใช่
เรื่องของ service เรื่องของคนชอบ Springbar คุณไม่โดดเดี่ยวแน่เนี่ย
ใช่ค่ะ คนรักพี่อู๊ดด้วย
ใช่ใช่นี่แหละนี่คือข้อดีของ
ใช่คนรัก Official ด้วย
ของไอ้แม่คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนอู๊ดอ่ะคุณพี่อู๊ดอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่คนจริงๆ
<laughs> โอเค ใช่ใช่ได้ได้ได้ขอบคุณมากพี่จี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมาก ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ฝากติดตาม WeCamp ด้วยนะคะ
โอเควีแคมเช่นเคย
ค่ะ <chuckles>
สนับสนุนโดย เจ พี เอ็กซ์ ที่หนึ่ง เรื่องแอร์เคลื่อนที่ บรรยากาศก็เดินไล่ๆเรียงๆครับ ก็ บรรยากาศเนี่ยครับหลากหลายกลุ่มก็น่าชื่นมื่นน่าชื่นใจมากนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศแปลกหูแปลกตามากนะครับ แล้วก็ การเดินทางของเราวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณ Notway Outdoor นะครับ เป็นลักษณะ Rooftop Tent นะครับ ที่เดินทางกันมา ส่วนของ Notway Outdoor ก็จะมีขนาด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุด สี่ หนึ่งจุดหก และก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ให้เลือกช็อปกันหรือจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆ หรือไม่ผ่านไปแถวนนทบุรีก็โครงการ ม้าไม้นะครับ Notway Outdoor เป็นช็อปใหญ่โตเลยนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของโรงกาแฟโคละมุนนะครับ ต้องขอขอบคุณในส่วนของโรงกาแฟโคละมุนด้วยนะครับ เป็นกาแฟละมุนละมุน มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน ให้เราได้ ลิ้มรสครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ในเพจโรงกาแฟโคละมุนนะครับ อันนี้อีกหนึ่งบรรยากาศครับ เป็นกลุ่มน้องๆที่แบบเตรียมตะเกียงกัน คืนนี้มีโชว์ตะเกียงแน่ครับ มากับตะเกียงพาณิชย์ทั้งทีก็เนี่ย เราที่ประมาณการประมาณการบอกว่าร้อยกว่าดวงเนี่ยเห็นกันแล้วก็เดี๋ยวไปแขวนไว้ตรงซุ้ม เดี๋ยวพอค่ำมืดค่ำนี่ sunset มาเมื่อไหร่เนี่ยได้ชมแน่บรรยากาศตะเกียงเนี่ยฮะ นี่คืออยากให้รู้เหลือเกินนี่คร่าวๆนะครับ ไปขโมยบ้านโน้นมาคือเรื่องราวของ Springbar เนี่ยฮะเป็นโลโก้ story ของเขานะฮะผมว่าดูแล้วเพลินตาดี พอเราดูตรงนี้ฮะแล้วเราไปเดินดูตามเต็นท์เนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่า เนี่ยมันมีเรื่องราวของเขาตั้งแต่สามเหลี่ยมนะฮะวงกลมอะสติกเกอร์ไอ้สกรีนสีเขียวนะฮะ เอ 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 นะฮะเนี่ยเขียนปีพศไว้ด้วย แล้วก็ลายเซ็นเซ็นด้วยลุงแจ็คเรียบร้อยนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็เนี่ยไล่เรียงมา กี่ปีกี่ปีเป็นครับ เอกลมแล้วก็ มาในส่วนอื่นๆเนี่ยฮะดูเลยโอ้โลโก้เนี่ยนี่นี่นี่โลโก้ข้างหลังเนี่ยเป็นลักษณะเต็นท์เนี่ยก็เป็น Springbar รุ่นนี้ โลโก้ก็จะบอกปีนะครับ ปัจจุบันหลายๆตัวก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นลงแบบโมเดล ตัวนี้แล้วนะฮะนี่เป็นโลโก้ก็เป็นความรู้กันไปสำหรับคนรักชอบ Springbar จะทราบแต่คนยังไม่ทราบก็พอมีตัวนี้ก็เหมือนลายแทงที่แบบพาเราไปเดินดูเดินชมได้ว่าแต่ละส่วนแต่ละรุ่นอ่ะมีเรื่องราวไงบ้างไงได้นะเดี๋ยวเจ้าของเขาน่าจะมาแล้วเดี๋ยวคืนเจ้าของไป <laughs> โอเคเรื่องราวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคืนเจ้าของใครเป็นเจ้าของไม่รู้ อ๋อของอาร์ต <laughs> พี่ติ๊กวันนี้มาถือว่า Springbar มันมีความพิเศษหลายๆเรื่อง
ใช่ค่ะ
มี มีมีเต็นท์ใบใหม่ด้วยตัวใหม่เป็นไงพี่เห็นยังไปไปดูยัง
ถูก เต้น เรียบร้อยค่ะ
เป็นไงบ้างพี่ติ๊กรู้สึกไงกับปรากฏแบบเห็นตัวนั้นออกมาเป็นรุ่นเดียวกับเป็นเป็นแจ็คใช่ไหมเป็นแจ็ค
เอ่อเป็นย่อมาจากคลาสสิกแจ็คร้อย
เป็น อ๋อคลาสสิกแจ็คร้อยอ่า
อ่าย่อมาจากคลาสสิกแจ็คร้อยก็คือคลาสสิกแจ็คร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีร้อยสี่สิบ
ครับผม ครับผมอ่า
แต่ว่าอาจจะย่อเป็น ซี เจ ค่ะแล้วก็เป็นสีสีสี
หนึ่งสี่ศูนย์ สีแยกมาสองสีใช่พี่อ่ะ
แยกมาสองสีใช่ค่ะแล้วก็ Leisure Port ก็เพิ่มสีมา
ครับผมเป็นไงพี่มันมัน อ่าเจอหมด
จากที่จากที่หลาย ๆ ปีเราจะเห็นแต่สี natural อย่างเดียวเลยรอบนี้เห็นเพิ่มมาเป็นครั้ง่แรก
ใช่ใช่ ใช สีมันออกไปเหมือนกับคลาสสิกแบบคลาสสิกเมื่อก่อนเลยนะนะไอตัวตัวเลเชอร์ไอสปอร์ต
เป็นครั้งแรก อ่าคลาสสิกเมื่อก่อนแต่ว่าแต่แต่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นสีเขียว
ครับ
นะคะ เป็นสีเขียวก็ออกเขียวทหาร
เป็นเขียวทหาร
โดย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 ปกติแล้วเนี่ยคนที่เล่นธีมทหารหรือว่าสายเขียวเยอะเหมือนกันนะคะตอบโจทย์จริง
อ่าเยอะเยอะ
ๆ เลยค่ะ
นะก็ตอบโจทย์ก็ถือเป็นเป็นปรากฏการณ์เดี๋ยวรุ่นอื่นๆก็ออกมาใหม่แล้ว
นะคะ ออกมาอีกค่ะใช่ออกมาอีกเรื่อยๆ
นะนะนะแล้วก็วันนี้พิเศษมาอย่างที่เราคุยกันคือลุงแจ็คมาลุงแจ็คมาเดินยังครับ
ใช่ ลุงแจ็คเดินมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวานแล้วก็อันนี้เป็นเต็นท์ที่ลุงแจ็คนอนกับเรานะคะ
เรียบร้อยแล้วฮะ อ๋อนี่ฮะนี่นี่ลุงอ๋อลุงลุงแจ็คนอนนี่เหรอ
ท่านนอนที่นี่ค่ะนี่คือเต็นท์ของลุงแจ็คที่นอนนอนในหมู่บ้านของไฮแจ็คค่ะ
อ๋อ ไหนส่องนี้ลุงแจ็คนอนไลฟ์ <laughs> นอนดู
<laughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี้โชคดีนะคะอากาศเย็นสบาย
ครับผม อ่าเมื่อคืนเย็นสบายเย็นสบาย
เย็นมากเลยใช่ค่ะ โชคดีมากเลย
ได้
เพราะว่าลุงแจ็คมาก็จะได้
ได้ได้ข่าวลุงลุงแจ็คนั่งเรือหางยาวมาใช่ไหมครับ
ค่อยๆปรับ ใช่ค่ะ นั่งเรือหางยาวมาจอดเนี่ยค่ะ เทียบท่าตรงนี้ขึ้นขึ้นเต็นท์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
<laughs> เป็นเรื่องเป็นราวเป็นไงเขามาเขารู้สึกยังไงบ้างมาเมืองไทย happy ใช่ไหมฮะ
<laughs> โอ้เขา happy มาก เพราะว่าพอเขาเห็นคนไทย
ครับผม
คนไทยแบบชอบ Springbar แล้วก็การตกแต่งเต็นท์ที่ที่อเมริกาเขาไม่มีแบบนี้แน่นอนค่ะ
อืมใช่ใช่ นะนะไม่มีไม่มี
แล้วก็ความสะอาดหรือความสวยงามของของคนไทยมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
ครับผมอืม
นะคะ แล้วก็มีทุกรุ่นบางรุ่นอย่างเหมือนโซนวินเทจอะไรต่างๆ
ครับ
ก็เป็นรุ่นที่อาจจะไม่ได้เห็นลุงแจ็คเองก็บางรุ่นลุงแจ็คก็เพิ่งมาเห็นที่นี่
<laughs> ลุงแจ็คยังไม่โตเลยตอนว่า
<laughs> ลุงแจ็คยังไม่โต
<laughs> แจ็คอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนสมัยว่าใช่ไอ้ที่เป็นมุ้งอะนะตอนตอนวินเทจนะพี่เนาะไอ้
<laughs> ใช่ไหมคะทีนี้ ใช่
เขาก็มาว้าวกันเลย
ทีนี้ ทีนี้ของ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  Springbar ไฮแจ็คเนี่ยจะแบ่งเป็นเหมือนพูดง่ายๆซอยหลักอยู่ด้านหน้า
ครับ ครับผม อ่าใช่หลักกันนะครับผม
อ่าแล้วก็มาซอยนี้ซอยนี้ด้านหลังจะเป็นเต็นท์เต็นท์สูงหมดเลย
อ่า เต็นท์สูงอันนี้ก็เป็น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 แจ็คแล้วใช่ไหมพี่นะ
เต็นท์สูงหมดเลยค่ะ เป็นใช่อ่าแม่เป็นเป็นทุกรุ่นเลยค่ะเป็นทุกรุ่นเลยค่ะ
อ่าเป็นเป็นหลากหลายเป็นหลากหลายเอาอ่า
มากันครบทุกรุ่นค่ะ
มากันครบทุกรุ่นนะอืม
นะคะ มากันครบแทบทุกรุ่นเลย
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของปี
ใช่เป็นงานใหญ่ของปีค่ะเพราะว่าเรายก
นะพี่ถือถือว่าเป็น official
เรายกให้ official อ่า
ใช่ไหมอ่าฮะแต่ว่าย่อยๆก็ไม่ไม่ไม่ขาดพูดถึงพี่ติ๊กนะ
ใช่ค่ะ จัดมากันเต็มที่เลยค่ะพอเจอกัน
ดูดิอ่าจัดเต็มเลยจัดเต็มเลยใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แน่แน่แน่เดี๋ยวพี่ก็อยู่อีกเจ็ดวันนะครับเพราะของเขาเยอะมาก
<laughs> ของเขาเยอะเขาเขาเอาต้นไม้มาด้วยเห็นไหมคะ
<laughs> ล้อเล่นกัน แล้วพี่พี่พี่เอาต้นไม้มาจากบ้านด้วยเหรออ๋อคิดว่าต้นนี้ <laughs> ก่อน
ทุกคนมาวันนี้ด้วยใจนะคะ
ของพี่ติ๊กเท่าไหร่เจ็ดสิบใช่พี่
และพร้อมเพรียงกัน แปดสิบ กว่าหลังค่ะ
สิบกว่าหลังนะอ๋อโอเค
ค่ะ แปดสิบกว่าหลังตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามากี่หลัง แต่หันไปด้านนู้นนะคะ ด้านบนก็เป็นของไฮแจ็คเหมือนกันค่ะ
ครับพี่อ่า
ที่เรียงกันอยู่
อ๋อได้ได้ได้
ยาวไปนู่นเลยเป็นของไฮแจ็คเหมือนกัน ค่ะ
ได้ได้อ่ะ
ทีนี้ทีนี้ตรงนี้จะเป็นเริ่มท้ายซอยแล้วเดี๋ยวเราไป
อ่ะตรงนี้เริ่มเริ่มเป็นแหล่งมั่วสุมแล้วครับก็เลยแบบว่าคือจะเป็นเป็นรู้
ถูกค่ะ เรียกว่า
ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร
บาริมลาค่ะ บาบาริมลานค่ะ
บาริมลาน
บาริมลานจะอยู่แถวนี้
อ๋อบาริมลาน
ค่ะ
อ๋อก็จะมีเก๊กฮวยมีน้ำมีฟองอะไรอย่างเงี้ยนะโซนนี้นะเขาจะยังไง
ก็จะเห็นพวกเล่นของ อ่าใช่เก๊กฮวยเยอะค่ะแถวนี้มี
แล้วมีมี อ่าก็บาริมลานอ่าฮะก็จะ
ใช่เริ่มเริ่มจะทำอาหารกินกันแล้วค่ะ
ใช่ครับครับครับ
เพราะว่า เล่นเกมกันสนุกเมื่อกี้นี้ตรงหน้าหน้ากลานกิจกรรม ตัวเต็นท์ Springbar เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะกางง่ายกางง่ายกางคนเดียวก็กางได้
กลางง่าย ถูกต้องอืม
แล้วก็กางได้ไวแล้ว
วันนี้มีกิจกรรมแข่งด้วย
มีใช่มีแข่งเมื่อกี้นี้เอง
นั่งเชียร์อยู่เลย
แล้วก็ของไฮแจ็ค
อ่า เด็กก็กางได้พูดถึงอ่าไอ
ใช่ค่ะไฮแจ็คก็ส่งส่งมีน้องเขาไปแข่งด้วยแล้วก็เอ่อการกางของ
อ่าอ่า
Springbar จะไม่มีสายที่ระโยงระยางมากแล้วไม่ทำให้เราเหนื่อย
ครับผมครับ
แล้วข้อสำคัญคือที่บอกว่ากางคนเดียวไม่ต้อง
อืม
คนเดียวก็กางได้แต่ถ้าเป็นแบบสอดเสาหรืออะไรบางทีบางรุ่นเราอาจจะต้องมีคนช่วยเยอะหรืออะไรต่างๆใช่ค่ะและนี่ก็คือข้อดีของสปริงบาร์
ครับผม ต้องมีต้องมีต้องดึงต้องค้ำไงแต่ Springbar ไม่สปริงมาขึ้นทีละฝั่งทีละอะไรก็ได้แล้วสำเร็จแล้วนะก็ถือว่า
ใช่ค่ะ ก็ได้แล้วเป็นทรงเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดิน
ครั้งใช่นี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของ Springbar Offical Thailand ครั้งที่สองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศส่วนอื่นกันต่อครับไปครับ
ใช่
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ คิดว่า Springbar อนาคตในเมืองไทยมุมพี่ชายอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ผมผมมองว่ามันเป็นตัวที่ย้ำว่ามันเป็นตัวที่ทุกคนต้องเล่นตัวมาก่อน
เล่นตัวมาก่อน
ถ้าจะเป็นเต็นท์ตัวสุดท้ายที่จะเล่นละกันสำหรับเรื่องของตัวแคมป์เมืองไทยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่หรือว่าเป็นตัวที่ต้องมีไว้แบบเป็นเหมือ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 นพระคู่บ้าน <laughs> อะไรเงี้ยผมผมเล่นใช้คำถูกหรือเปล่าแต่ต้องมีเพราะโดยโดยความเป็นผมว่ามันเหมือนมันเหมือนผู้มันเหมือนคนเล่นหรือว่าเราโตขึ้นมา
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
พอโตในระดับหนึ่งเราก็ต้องมีของเราเนี้ยที่มันคู่กายคู่คู่
ใช่ ครับ
camper กันไปนะพี่ชายนะอืมก็ถือเป็นเรื่องดีวันนี้ได้เดินทั่วยัง
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเข้าไปเดินนะ
แต่ <laughs> วันนี้มีอะไรบ้างพี่พี่ชายเล็งๆโซนไหนว่าวันนี้มีของรางวัลด้วย
<laughs> แต่เราไป ใช่ครับ
โอ้โหรู้สึกว่าของรางวัลแล้ว
อยากอยากอยากไปเดินดูทุกทุกทุกกลุ่มเพราะว่าแต่ละกลุ่มมีความเฉพาะเป็นตัวของเขา
ทุกกลุ่มครับผม นี่ นี่นี่ขนาดคนมางานนะครับเขายังมีความอยากเลยคนที่ไม่มาผมเนี่ยผมรู้สึกเสียดายมากๆเสียดายแทนเลยผมว่า
ไปดู ครับ
เพราะมันมีเสน่ห์ character ยิ่งผมว่าเหมือนเนี้ยเนี่ยเราสุดเขตเราจะไปสู่เขตของวินเทจ
ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ สปริง
อ่าคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกเลย
สัก หกเจ็ดสิบปีครับพี่ชายเนาะ
ใช่ใช่ครับ
น่าจะหกเจ็ดสิบปีแล้วบางตัวนะพี่นะ
มีมีครับมี
ที่ที่มีอยู่สามสี่สิบห้าสิบนี่คือความเป็น character ของ Springbar แบบคลาสสิกดั้งเดิมมานะได้ได้โอเควันนี้มีของรางวัลพิเศษแล้วก็มีเต็นท์ตัวใหม่พี่ชายเป็นไงบ้าง
ครับ ไปดูแล้วมาไปดูมาแล้วครับ
ไปเลยเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เรียกว่าหนึ่งแหละมันเป็นสีที่ผมเรียกว่าตอบโจทย์คนไทยนะ
ครับผม
อ่าตอบโจทย์คนไทยว่าต้องไปดูในที่เขารีวิว
อืม
โอ ดี Green
โอ้ดีกินมันมีโออ่ะ
อ่าสีหนึ่งออกเป็นออกเขียวเขียวเขียวครับเขียวเขียว
ขาวเขียวๆนะมันคล้ายๆทหารเนอะ
เขียวทหารครับอ่า
แต่ว่าตัวหลักมันก็เป็น base ของของตัวรุ่นอะไรนะเป็น
รุ่นแจ็คครับ
แจ็คนะเป็นแจ็คแจ็คแจ็คร้อยร้อยหนึ่งสี่ศูนย์กับหนึ่งร้อยนะก็เป็นตัวใหม่ก็เดี๋ยวรุ่นอื่นๆน่าจะมีออกมาเรื่อยๆแหละ
แจ็คร้อยกับแจ็คร้อยร้อยสี่สิบ ใช่ครับ ครับ
นะแต่ว่าก็แบบตอบโจทย์ตอบโจทย์ยังไงกับคนไทยพี่ชาย
ถ้าผมดูตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่งครับเรื่องสี
เรื่องสี
เป็นสีเขียวที่เขียวทหารเนาะสอง
ครับ
มีหน้าต่างเพิ่มขึ้น
หน้าต่าง
เรื่องของการระบายอากาศเหมาะสมกับอากาศบ้านเรา
ครับ อากาศบ้านเราแน่นอนใช่เนื้อผ้าด้วยไหมพี่ชาย
ครับ เนื้อผ้าก็
มันมีความพิเศษไหมผมว่ามันมี
เนื้อผ้าตัวนี้ผมก็มองว่ายังเป็นเนื้อผ้าที่เป็นของ Springbar เรียกว่าเป็นตัวแคนวาสใช่
ครับ เป็นคลาสสิกเขาอยู่แล้วเป็นเป็นตัวเนื้อผ้าแบบอ่าอ่า
ต่างต่างที่สีไป
original โอเคตามนี้ตามนี้เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆเดี๋ยวมีอะไรอ่าฝากติดตามอันนี้มาเป็นในส่วนของชายหมีติดสปริง
ครับผม ใช่ใช่ครับ
ส่วนอีกบทบาทหนึ่งชาย
มีดำ
อ่าหมีดำชวน
ชวนเพื่อนแคมป์
ชวนเพื่อนแคมป์ก็ยังมี <laughs> นะติดตามได้เหมือนเดิม
ครับผม
บรรยากาศมืดค่ำครับก็บรรยากาศเนี่ยจุดตะกงตะเกียงกัน แต่นี่ นี่ นี่นี่ของพี่ นี่รุ่นใหญ่ครับพี่ไพรัตน์ ก็มีทั้ง Springbar แล้วก็โอ้ตัวนี้เก่ามากแล้วก็ตัวโคแมนพี่ไพรัตน์ ใช่ นี่ก็ นี่พี่พี่ไพรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมางานด้วยวันนี้ขนมาเยอะไหมครับพี่ ห้าหกหลัง อ๋ออ่ะนี่คือบรรยากาศหนึ่งตัวในโซนวินเทจครับเป็น ในโซนวินเทจแล้วก็ โอ้โหแต่ละตัวนะฮะก็ เนื้อคู่ครับมีตังก็ซื้อไม่ได้ <laughs> นะพี่เนาะ ต้องรอจังหวะแต่ละคนอ่ะในส่วนนี้ก็ช่วยกันอยู่ครับก็คือบรรยากาศนะฮะเดี๋ยว น่าจะ ทำเป็นอะไรดีเขาเรียกเป็นอุโมงค์เนาะอุโมงค์เนาะ อุโมงค์ตะเกียงอ่ะ โอเคก็ นี่เราสั่งลอกมาตรงจากอเมริกาเลยฮะ เนี่ยเป็นลอกจากจากขึ้น อ่า โอเคก็ เดี๋ยวนะคร่าวๆก็ สิบนะเสาละสิบใช่ไหมคะน่าจะเสาละสิบอ่ะ อ่ะบรรยากาศเข้าไป กับร้อยดวงเนาะเกือบร้อยดวง อ่ะนี่ก็ช่วยกันจุดแล้วก็สมาชิกแล้วครับแล้วก็ช่วย สำหรับคนที่ใช้ตะเกียงโคแมนก็จะรู้จักกันดีในส่วนตะเกียง ใช่ใช่ โอเคแล้วก็มี เจ้าแรงหลักก็คือพีอ่า อ่ะก็ช่วยกันไปนะฮะ นี่ นี่มาฝ่ายโยกก็โยกโยกปั๊มปั๊มน้ำมันกันไปนะ นี่นี่ฮะ นี่มันรุ่นอะไรบ้างครับพี่ตัวนี้ หลายหลายรุ่นเลยนะแบงค์ หลายรุ่นเลยเนาะ รวมรวมเนาะรวมรวม อ่ะก็ช่วยกันร้อยกว่านะฮะเดี๋ยวคงสวยงามแน่เลยครับ ใช่ กี่ดวงวันนี้กี่ดวง
ครับ
กี่ดวง
น่าจะเก้าหก เก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่ห้าสิบสี่
ก็ มืดเดี๋ยวได้ชมกัน สักกี่ดวงครับพี่ร้อยร้อยกว่าดวง
ร้อยกว่าดวงครับ
ร้อยกว่าดวงอยากให้มันเป็นอุโมงค์เป็นเป็นซุ้ม
ใช่ใช่ครับผม
เป็นซุ้มโชว์ตะเกียงนะวันนี้เอามาจากไหนของของเราเลย
จากร้านยศแคมป์ครับผม
ถึงแล้วยศแคมป์มาเนี่ยยศแคมป์
เกียงพาณิชย์บายยศแคมป์บายช่างพีนะครับผม
มาอยากอยากโชว์เลยนะเนี่ยพี่จัดมาแล้วก็วันนี้สมาชิกก็มาช่วยกัน นะฮะมาร้อยกว่าดวงไงส่วนใหญ่เป็นรุ่นอะไรอะพี่
ส่วนใหญ่เป็นสามสามห้ากับพวกสองศูนย์สองร้อยเอมีมีหลายรุ่นครับผม
สามสาม มีหลายรุ่นนะอ่าก็มา นี่เราอยู่กันในบรรยากาศของโซนหมู่บ้าน
Compact
หมู่บ้านหมู่บ้านคนแคระ
<chuckles>
<laughs> เมื่อกี้คุยกับทางพี่ติ๊กพี่ติ๊กก็บอกหมู่บ้านฮอบบิท <laughs> วันนี้วันนี้โอ้ตกหลุมรักอะไรในฮอบบิทของเราในในตัว
Hobbit Hobbit
compact ของเราครับหมอ
เอ่อชอบในความ
กระทัดรัด
ความเล็กกระทัดรัดแล้วก็เหมือนจะเล็กนะครับแต่ข้างในนอนกว้างมากนอนนอนสบายมาก
นอนเนาะมันก็ ก็แค่นี้แหละใช้งานตรงตามวัตถุประสงค์ของแต่ละคน
ใช่ครับ
เป็นแฟนคลับเป็นคน user ใช้ Springbar อยู่นานยัง
อ่าเพิ่งเข้าครับ
เพิ่งเข้าเป็นไงบ้างแสดงว่าเล็งอยู่นานแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเข้าดีกว่าเข้าแล้วออกยากนะ
อ่าฮะก็พี่ติ๊กพี่แป้ง
โอ้เต็มเต็มครับ
แล้วก็ คนคุ้นเคยครับ
โอ้สองคนนี้ตัวป้ายยาเลยครับ
ตัวป้ายยา
<laughs> แล้วเป็นไงพอใช้จริงก็
ชอบครับชอบชอบ
โอเคเนาะโอเคนะได้ได้ได้
เข้าร่วมครบ สาม ครั้งครับ
อ๋อ
ก็เลยได้รางวัลครับ
ของไฮแจ็คนะของไฮแจ็คนะไอพวกไอพวกขยันเที่ยวครับก็จะได้อย่างนี้เป็นพิเศษของไฮแจ็คแล้วก็ส่งมอบส่งมอบผ่านนี่ลุงแจ็คเลยก็เป็นพิเศษกันไป
ใช่ครับเออมีม้าเลย <laughs> อา ครับผม ลุงแจ็คเลยครับ อา ใช่ก็จะเป็น
นะ
ผ้า
นะเหมือนเหมือนเราบริจาคเลือดครับหนึ่ง
น่าจะเป็นผ้าพันคอครับผม <laughs> ได้รางวัลครับผม
อ่าได้รางวัลอ่าเป็นที่ระลึกกันไปสวยงามสวยงาม
นี่ ครับ ใช่ครับผม
นี่เนี่ยบุคคลเหล่านี้ก็จะผ่านงาน อ่า Springbar แล้วก็ในส่วนของไฮแจ็ค นะที่กลุ่มเขาเรียกอะไรกันอ่ะคือนะ อ่ะก็ผ่านลุงแจ็คนี่มอบให้นะ ลุงแจ็คก็ใช้งานให้เป็นประโยชน์ครับมาไทยทั้งทีเราก็ต้องใช้เยอะๆนะครับ นะฮะโอเค ก็พอจะมาอัปเดตพอจะพามาแลมาชมกันบางส่วนนะครับสองสัปดาห์ติดกันนะครับครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสุดท้ายนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปดูงานแคมป์งาน meeting ดีๆที่ไหนหรือพาไปดูเรื่องราวของคนทำแคมป์เรื่องราวของอัปเดตเรื่องราวของ Rare Camping ยังไงเกี่ยวกับวงการแคมปิ้งแคมปิ้งกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับติดตามเราได้นะครับทาง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า เอ็ม วี ที วี Channel นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขนะครับไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ